Wanda Return <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio เมื่อกี้เพิ่งไลฟ์ไปแวบๆหยกๆเองนะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยก็บอกด้วยนะว่าแต่ละคนบอกว่า no more trailer no more TV spot no more TV spoil แล้วไฟกี้ทำยังไงคะ ไฟกี้บอก Wanda Returns ตัวอย่างนี้เน้นแม่จะดูไหมล่ะ จะดูไหม เมื่อกี้ยังบอกว่าเดี๋ยวจะหลบโซเชียลแล้วนะ อ่ะ มันดึงกลับมาค่ะ เขาหาเรื่องยั่วเรานะคะ โกรธ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณเจบอกจะหนีแม่หมีแล้วเหรอ เฮ้ย พี่ออมว่าคืนนี้เป็นแบบ เราเป็นคืนสุดท้ายนะคะ พี่ออมจะต้องตัดขาดจากโซเชียลแล้วแหละ เพราะถ้ายังอยู่ใกล้มันเนี่ย พอมีอะไรยั่วๆอย่างนี้ก็แบบ ก็ดูทุกทีใช่ไหมวานด้ามาดิฉันก็ต้องดูนะคะ จัดหน้าจัดหน้าอีกนิด มันเรียวนะคะ Wanda Return เป็น อ๋อ เป็น featurette เหรอ นึกว่าเป็นตัวอย่าง เป็น featurette นี่มีสัมภาษณ์ป่ะ ขอซื้อหนูผีก่อน หนูผีอย่าทำฉันเลย <laughs> สงสารฉันบ้างนะคะ 3 2 1 go
Is grief, if not love,
โอ้โห ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด
persevering?
Part of the madness of the multiverse is we get to see different realities.
สัมภาษณ์
And we see different versions primarily of Doctor Strange, but we do see other versions of Wanda Maximoff.
ไหนดูซิเวอร์ชันเป็นไง
I think WandaVision was this journey of her for the first time taking her own life into her own hands. And it was fun transitioning from her experience to this movie.
Could use an Avenger.
There are other Avengers.
Get you back on the lunchbox. What do you know about the multiverse?
We wanted to satisfy
มีซีนใหม่ๆมั่งไหม เหมือนน่าจะมีซ้ำๆเยอะนะคะ นี่แซมบอกเขาอยากจะให้แฟนๆ WandaVision ฟินด้วยนะคะ
WandaVision fans and take them to the next level with a character they love.
แล้วก็ พาไปอีกระดับ หนึ่งเลย
It was fun just looking at it from a different perspective. The multiverse.
ว้ายแม่
This
เดี๋ยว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  hold on เห็นแม่ไหมคะ แม่กระพือค่ะ แม่กระพือ แม่รอย แม่รอย เดี๋ยวนี้นางตั้งแต่บินได้ใช่ไหม นางแบบ โอ้โห บินเอาเลยนะคะ ไม่ขับรถแล้วใช่ไหม อันนี้คือ เหมือนนายกลับมาที่เวสต์วิวแล้วเหมือนกับ ได้คำตอบอะไรแล้ว ออกไปเหรอ
This had his theories. He believed it was dangerous.
We need your help. It's magical.
<laughs> แม่แม่โอ้ยงามมาก อือหือ ดูตีนไก่ดูตีนไก่
It's magical. She owns that character so well.
อวย อวย
It's a very powerful performance with a very powerful character.
อวยโอ เซน
In the multiverse, there are alternate versions.
เมื่อกี้ที่คำมาทัชบอ ดูแม่สิ โห powerful performance จาก powerful character ทุกคนมี
The character's unique opportunity to meet themselves, to recognize
เวอร์ชัน อื่น เดี๋ยวดูซิเฮ้ยฉากใหม่อ่ะ
quality
โอ้โหดู เห็นไหมต้องใช้เครื่องทรงฤดูหนาวนะคะ เพราะมาที่หนาวนี่เองนะคะ ตาดำปีนะคะสโมกี้
That they may
สุดยอดนะคะคุณแม่
recognize qualities that they may have been blind to.
นี่สามตาเวอร์ชั่นสามตา น่าเกลียดว่ะ อิ่ว ขนลุกนะคะ แล้วตัวนี้วอง แต่ถ้าสมมติมันเป็นเวอร์ชั่นอื่นนะ พี่ออมว่ามีคนขิดกันได้เยอะ เพราะว่ามันแบบ ไม่ใช่เวอร์ชั่นหลักนะคะ พี่ออมเนื้อเรื่องจะสยองขวัญจริงไหม เนื้อเรื่องไม่รู้สยองขวัญหรือเปล่า แต่ว่าโทนเนี่ยมันต้องมีความสยองขวัญอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแซมเรมี่เขาก็เป็นสายสยองขวัญมาเหมือนกันนะ คือมันต้องมีฉากให้สะดุ้งตกใจหรือว่าเป็นที่มันเป็น signature ของเขาอะนะคะ ยอดมากเลยค่ะคุณแม่
Depends on us.
โอ้โห คุณแม่หันมาจ้องตา วันมอ
Depends on us.
น่ากลัว น่ารัก และเซ็กซี่ในเวลาเดียวกันนะคะ เฮ้ย มันมาผสมกันได้ยังไงนะคะ นี่ดูร่างอีมิง อันนี้ตอนขอให้ช่วยก่อนนะคะ นี่คุณแม่บลอนด์มาเลยนะคะ แล้วดูร่างนี้สิ อันนี้โดนน้ำมันเครื่อง อาจจะหยุมหัวพวก ลีเจียนอะไรเงี้ย ใช่ไหม นั่นนี่นั่นนี่เดี๋ยวนี่หันมา จิกไหมล่ะ จิกไหมล่ะ แม่จิกไหมล่ะ โอ้โห อือหือ มีคนบอกว่าตอนจ้องก็น่ากลัว น่ากลัวค่ะ damage แรงมากนะคะ เปลี่ยนชื่อครับแม่ in the multiverse of madness ใช่ไหม บิวน่าดูเลยอ่ะ คือไฟกี้นี่เขากะให้ติ่งวานด้านี่ฟินสุดขีดใช่ไหมคะ แม่ทรงงานหนักมากนะคะ จริงค่ะ แบกหนังนี่ไปครึ่งเรื่องแล้วนะคะ พี่ออมว่า น้อยแต่มากเรียบแต่โก้นะคะ สวัสดีคุณทีซิลด้วยนะคะ คนนี้ก็ member มา จะ2 ปีแล้วนะคะ พี่ออมดู in love แม่นางวานด้าเป็นพิเศษนะ yes ชอบอ่ะ มีความแดงนะคะ ดูมีความแดง
What is
ดูคุณแม่สิ น่ารักอ่ะ น่าเอ็นดู ดูสิ ลูกชายแฝดนะคะ คุณบอกว่าเห็นคุณแม่มีความสุขอีกสักที เขาจะให้เห็นแล้วแบบว่า คุณแม่รักลูกแล้วค่อยมาชาก แล้วก็พรากนางออกไปอีกค่ะ <laughs> ดูมาปลอบตัวเอง น่าสงสารนะคะ
Looking at it from a different perspective.
Oh my god, look at that. หรือเขาจะโชว์ว่าทุกๆเวอร์ชันเนี่ย นางก็จะผ่านในนี่เหมือนกัน ผ่าน moment นี้นะคะ อุ้ยเจ้านายกลับมาแล้วเหรอเจ้านาย เจ้านายหนีออกจากบ้านนะคะ มาแล้วนะคะ ขออภัยนะคะ เจ้านายกลับบ้านแล้วนะคะ หนีออกจากบ้านไปนะคะ โอ้โห มอมแมมมากเลยอะ สกปรกมากเลยนะคะ พูดถึงไหนแล้วล่ะ อ๋อ คือแบบเขาอาจจะใช้ช่วงเนี้ย เป็นวิธีการสื่อก็ได้ว่ามันมี WandaVision คือแต่ละเวอร์ชั่นของเธอเนี่ย เป็นแบบ origin ของลูก คือเขาน่าจะตัดมาให้เห็นนะคะ คือตัดมาให้เห็นเวอร์อื่นด้วย แล้วก็จะได้รู้ว่า อ๋อ วานด้าเองก็เจอเหมือนกัน มันก็จะเป็นการเล่าเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะ เขาจะให้เราแบบ ให้เห็นแล้วให้เห็นความผูกพันด้วยแหละ เพราะว่าถ้าคนที่ดูซีรีส์จะเห็นความผูกพันใช่ไหม แต่ถ้าไม่ได้ดูเนี่ย น่าจะ มันต้องมีวิชั่นป่าวะ ถ้าจะมาเล่าเรื่องของ verse อื่นด้วยอ่ะ มันควรจะมีเนาะ มันต้องมีสิ แต่ไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นอื่นอันนั้นจะเป็นแบบ White Vision หรือเปล่านะคะ นางร้ายแน่แหละ อันนี้พี่ออมว่าอาจจะเป็นตัวนางอาจจะเป็นแบบ เวอร์ชั่น barefoot ใหม่ก็ได้นะ เวอร์ชันนางอะตีเปล่า มาปลอบคนเวอร์ชันอื่นที่ต้องเสียลูกไปอย่างเงี้ยเหรอ ตายแล้ว ได้โชว์ของนะคะ
At it from a different perspective.
เนี่ย ให้เห็นว่าเวอร์ชันไหนๆก็ต้องแบบโดนพรากลูกไป <laughs> เมื่อกี้เห็นมีคนเม้นต์นะคะ ว่ายุคนี้น้ำมันแพงนะคะ วานด้าไม่ขับแล้วนะคะ นางบินอย่างเดียวค่ะ
This
แหมบินเป็น ET นะคะ ผ่านในนี่ ผ่านดวงจันทร์นะคะ แล้วนี่มันจะมาซีนไหนวะ ใช่อยู่ที่ไอ้นี่ป่ะ ตรงนี้ก็น่าจะไอ้นี่นะ Illuminati maybe แต่ข้างหลังนี่มันเป็นประตูอะ No more wheelchair ไม่ใช่นะคะ แล้วเนี่ยดูพอวาร์ปเข้าไปมิตินะ เห็นไหม ตรงเนี้ยชเวฟอยู่นะ
We need your help.
นางต้องไปอักปราบตัวเองเวอร์ชั่นอื่นเปล่า คือแบบเป็นเวอร์ชั่นของวานด้าใช่ไหม แล้วก็เป็นแบบวานด้า smoky eye อ่ะ ตัวร้ายอาจจะเป็นแบบ smoky eye ก็ได้นะ แล้วหมอก็เลยต้องเรียก Book of Vishanti is that Vishanti หรือไงเนี่ยนะคะ ก็เป็นแบบ Darkhold versus นี่ ตัวร้ายคือวานด้าไม่ใช่ Scarlet Witch ค่ะ มีอีกซีนหนึ่งซีนมีอีกซีนมีอีกซีนหนึ่งส่องเข้าไปในตาแม่เหมือนกันแต่เป็นอีกที่เหรอคะเขาคงตัดมาหลอกเราบ้างอะเนาะอันไหนจะแกงวะ อันนี้ไม่ต้องกินป๊อปคอร์นนะคะ เรื่องนี้พกข้าวสวยไปนะคะ พกข้าวสวยไป <laughs> แล้วน่าจริงๆน่าอับอายขายขี้หน้ามากเลยนะคะ ถ้าทั้งแก๊งอิลูมิเนติเนี่ย
Multiverse, there are alternate
ทุกคน บุก
versions of everyone.
จัดแบบโอ้โหครบเครื่องเครื่องแบบเต็มนะคะ แม่ตีนเปล่ามาแบบ <laughs> ฟันไปฟันมานะคะบ่ยั่นเลยค่ะ <laughs> พร้อมโดนจิกตายัง แพ้ทาง แพ้แม่วานด้าค่ะ คิดยังไงกันบ้างคะทางบ้าน กับอันนี้นะคะ ที่เขามาบิวแม่แบบเน้นเน้นย้ำย้ำๆนะคะ พอแล้วนะ TV spot แต่พอเอาวานด้ามาล่อก็แพ้อะ <laughs> เฟกกี้บอกฉันรู้ว่าแกยังไงก็ต้องกลับมาดูนะคะ แต่พอแล้วเหอะ เหนื่อยว่ะพักบ้างก็ได้นะไฟกี้เหลืออีกไม่กี่วันนะคะ แต่คือไม่ต้องเอาใหญ่ๆมาแล้วนะ thank you คุณสุภการนะคะ ที่โดเนทมานะคะ คุณสายฟ้าบอกรักวานด้านะคะอ่ะช่วงโบนัสจะไปแล้วนะคะ นี่มาแวบๆ เมื่อกี้คุยไปแล้วชั่วโมงหนึ่งนะเนี่ย แม่งไฟกี้ก็อ่ะดึงมาจนได้มาอีกอ่ะมาก็มานะคะก่อนจะถึงวันที่4มาอีก10 TV spot ได้ค่ะพอเตอะน่าสงสารตอนนี้พี่ว่าทุกคนควรเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ YouTube ก็เลี่ยงเลี่ยง thumbnail ไม่ได้ใช่ไหมแต่ TikTok นี่มาทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะ ดีนะดิฉันไม่เล่นTikTok นะคะ คนบอกใจละลายเจอหน้าแม่ อันนี้เป็นแบบเวอร์ชัน Carrie นะคะ Carrie แม่จะสู้แม่ Girl on Girl Action <laughs> อ่ะโอเคจะไปแล้วนะคะ ก็ขายของอีกรอบหนึ่งเหลืออยู่2แถวนะคะ มาดูด้วยกัน ไปดูใน Facebook พี่ออมนะคะ ถ้าอยากดูกันมาดูด้วยกันในโรงนะคะ แต่อาจจะมีเสียงพี่ออมกรี๊ดบ้าง แต่คือพี่ออมไม่รู้เหมือนกันว่าดูในโรงจะกรี๊ดหรือเปล่า พี่ออมมี2กรณีบางครั้งก็แบบมีกรี๊ดกราดบ้าง แต่คือถ้ามันแบบพีคสุดๆเนี่ยกรี๊ดไม่ออก เป็นคนกรี๊ดไม่ออก แล้วไม่ได้ล้อเล่นด้วยนะ เคยไปโดดบันจี้จัมป์กับพี่สาวนะคะ โดดลงมาพี่นึกว่าตาย เพราะว่าไม่มีเสียงอะไรเลย คือถ้ามันช็อกมากพี่ออมจะแบบ กรี๊ดไม่ออกนะคะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะดูวีดไว้กระตู้วูหรือพี่ออมอาจจะตุยทั้งเรื่องคือแบบนั่งดูแล้วแบบ ตุยฉันตุยแล้วจ้ะตุยเย่ คิดตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะเพราะดูแม่น่าจะได้บุกแหลกอ่ะนางน่าจะได้สู้ทุกคนดูสิ Professor เมงผู้สู้ทั้งแลมโบ้ เป็นกัปตันมาแบบโอ้มีกัปตันค่ะโอ้แต่โอ้เยอะแยะไปหมดนะคะ คิดสิคะคิดคาลงนะคะ <laughs> Love you ค่ะเจอกันนะคะอีกทีวันที่4เลยนะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด พี่ออมว่าพี่ออมจะมาออนไลน์อีกทีวันที่4นะคะ หลังได้ดูวานด้านะคะจะกำลังนึกอยู่แล้วกูจะทำมูนไนท์ตอนไหนวะเนี่ย ไม่รู้จะมีอารมณ์หรือเปล่านะคะ Love you see you later alligator bye bye บุยบุย